สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวณัฐนันท์ กาดำ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนายชุติพล อุทุมพา เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงหนึ่งฤทัย เพลงทองหลาง เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ
พวกเราเป็นยุวบรรณารักษ์ของห้องสมุดโรงเรียนบ้านโคกศิลาค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปดูการจัดหมวดหมู่หนังสือ และการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านของห้องสมุดโรงเรียนบ้านโคกศิลา ไปดูกันเลยค่ะ
การจัดหมวดหมู่หนังสือ เราใช้การจัดของระบบดิวอี้ดังต่อไปนี้ค่ะ หมวด สี่ร้อย หมวดภาษาค่ะ หมวด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หมวดความรู้ทั่วไปค่ะ หมวด แปดร้อย หมวดวรรณกรรมค่ะ หมวด ห้าร้อย หมวดวิทยาศาสตร์ค่ะ หมวด หกร้อย หมวดเทคโนโลยีค่ะ หมวด เจ็ดร้อย หมวดศิลปะและนันทนาการค่ะ หมวด สามร้อย หมวดสังคมศาสตร์ค่ะ หมวด สองร้อย หมวดศาสนาค่ะ
และทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นหมวด เก้าร้อย หมวดประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ค่ะ หมวดนี้นะคะก็เป็นการจัดระบบหนังสือของห้องสมุดโรงเรียนบ้านโคกศิลาค่ะ
กิจกรรมส่งเสริมการอ่านนะครับ มีอยู่ ห้า กิจกรรมดังนี้ครับ กิจกรรมที่หนึ่ง แฟนพันธุ์แท้สารานุกรมครับ ทางโรงเรียนบ้านโคกศิลามีการจัดกิจกรรมตอบปัญหาสารานุกรม เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนครับ
เขียนนะคะเขียนชื่อ นามสกุล ชั้นไว้ข้างหลังแล้วก็ข้างหน้านี่เขียนแค่ว่า ตอบไม่ได้นะจะเพิ่งเปิดคว่ำไว้ คว่ำกระดาษคำตอบมาคำถามไว้ได้ ขอไก่พระราชพิธีสมโภช เริ่มขึ้นครับ ได้แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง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  การดำค่ะโชว์ตัวเลยค่ะลูกปรบมือดังๆ
อ่ะตบมือให้พี่หน่อยค่ะ
ที่สองนะครับ กิจกรรมยอดนักอ่าน ใครอ่านมากรู้มาก ทางห้องสมุดโรงเรียนบ้านโคกศิลา มีการจัดทำสมุดบันทึกรายชื่อเข้าใช้ห้องสมุดประจำวันครับ และมีการรวบรวมสถิติเป็นประจำทุกเดือนครับ มีการทำมีการทำสมุดบันทึกรักการอ่านครับ สำหรับใครที่มีสถิติการเข้าใช้ห้องสมุดมากที่สุด จะได้รับเกียรติบัตรครับ
โดยจุดประสงค์ในการส่งเสริมการอ่านมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน สอง รู้จักเลือกอ่านหนังสืออย่างหลากหลาย สาม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า สี่ เพื่อให้มีนิสัยรักการอ่าน ห้า สามารถนำความรู้ไปพัฒนาและใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีคุณภาพค่ะ
ที่สามนะครับ กิจกรรมตะกร้าหรรษา ทางโรงเรียนบ้านโคกศิลาจะมีบรรณารักษ์นำตะกร้าไปวางไว้ที่ใต้อาคารหรือศาลานะครับ เพื่อให้น้องๆได้หยิบอ่านครับ
กิจกรรมที่สี่นะคะ เล่านิทานให้น้องฟัง โดยในหนึ่งสัปดาห์จะมีกิจกรรมเล่านิทานให้น้องฟังช่วงพักเที่ยงในวันจันทร์ พุธ และวันศุกร์ค่ะ
วันนี้พี่จะมาเล่านิทาน น้องๆอยากฟังนิทานเรื่องไหนกันคะ พวกมันออกเดินทางหาที่สร้างบ้านในแต่ละหลัง เมื่อเดินถึงชายป่าแห่งหนึ่ง พวกมันตัดสินใจสร้างบ้านตรงนั้น และสร้างบ้านใกล้ๆกัน ลูกหมีพี่ใหญ่
กิจกรรมที่ห้านะคะ หนังสือเล่มเล็ก และนี่คือผลงานหนังสือเล่มเล็ก จากการประกวดของช่วงชั้นที่สองและช่วงชั้นที่สามค่ะ โดยหัวข้อนะคะ จะมีตำนานและนิทานคุณธรรมค่ะ เรามาดูผลงานกันใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่คือนิทานลูกกาสีขาวนะคะ
นี่คือครอบครัวพอเพียงนะครับ
นี่คือตำนานกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ค่ะ
สินเมื่อไหร่มันสิน
เอาละ
ชมเชย เรื่องราชสีห์กับหนู รางวัลที่หนึ่งตามมาไม่ได้
อ่านที่ชอบ อ่านให้สนุก อ่านให้มีความสุข อ่านได้ทุกเวลา ที่ห้องสมุดโรงเรียนบ้านโคกศิลาค่ะ
ยุวบรรณารักษ์โรงเรียนบ้านโคกศิลา ขอขอบคุณครับ